กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะพบกับรายการหิวข้าวขาหมูนะวันนี้ก็จะมาเล่นต่อจาก อี พี ที่ อี พี สอง เลยคือการเล่นอิตาลีต่อเลยฮะหลังจาก part แรกไปเนี่ยเราจัดการเรื่องทหารแล้วก็เรื่องอื่นๆไปค่อนข้างเยอะนะฮะต่อจากแต่ตอนนี้เรามาจัดการเรื่องกองทัพเรือดีกว่ากับเครื่องบินอ่า อี พี นี้จะบอกว่าเราได้เรือบรรทุกเครื่องบินแล้วลำแรกของชาวอิตาลีกันแล้วนะครับตอนนี้ความภาคภูมิใจชื่อเรือว่าอาเควิล่านะฮะใส่เข้าไปในกองทัพของเราเลยเดี๋ยวผมปล่อยเวลาให้มันเดินไปเลย นะ โอเคครับ ประมาณนี้ละกัน อ้าว ตอนนี้สวิต อ้าว แปลว่าสวิตเล่นสายนี้นะ เอ้ย น่ากลัวนะครับวันนี้กับสงครามกับเตียนะ ออสเตรียนะ โอเคครับพี่ สู้กันไปเลย สู้กันไปเลย เดี๋ยวผมขายปืนให้พี่ ผมขายปืนให้อีกสองพัน เออ เอาปืน เอาปืนไหนดี เอาปืนนี้ละกัน จัดไปครับ อ่า ผมลดให้ ผมลดให้ ต้นทุนโคตรกาก เพราะปืนมันกากอยู่แล้ว <laughs> จะบอกว่าตอนนี้เรือบรรทุกเครื่องบินเราได้สอง สองลำแล้วนะ อ่า ด้านเครื่องบินนะ เพราะผมอยาก ผมอยากได้เครื่องบินขับไล่ โอเค สามสิบห้าวันครับ อ่า เดี๋ยวนะเครื่องบิน ขอดูแป๊บนึง ผมขอใส่เป็นตัว drop แล้วกัน แทง เฮ้ย รถถังต้นทุนราคาถูกของเรานี่มันดีจริงๆนะ ต้นทุนอะไรครับวันนี้ไม่ซื้อไม่ซื้อมันแพง แล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ ผมต้องเอาอันนี้มาวะ ผมต้องวิจัยวิทยุแล้วก็เอาพวกเรดาร์เข้ามา เพื่อจะเอาไปใส่กับเรือ ขออนุญาตใส่ เอ่อ อันนี้เข้าไปเพิ่มแล้วกันรถ โอเค ตีโคตรแรง อ้าว โปรตุเกสเกิดสงครามนะฮะ ผม ผมขอกดอันนี้ก่อนเลยละกัน เราจะได้เครื่องบินแบบต้นแบบมาด้วย อันนี้โปรตุเกสฟาสซิสกับโปรตุเกสราชอาณาจักรนะฮะ ถ้าว่าเขาคิดว่าถ้าผมส่งไปก็คงแบบชนะภายภายในวันเดียวอ่ะ ผมก็ไม่อยากขี้โม้อะไรเยอะแยะหรอก ต้องมีกำลังเจ็ดแสน เพราะเราต้องผลิตทหารเจ็ดแสนห้าเนี่ยก่อน สองร้อยยี่สิบเก้า วันนะ ก็เกือบหนึ่งปี เพราะฉะนั้นเราต้องรีบแล้วฮะเชฟ ฟาสซิสด้วยเอาไปคนนี้ละกัน เจ็ดสิบห้า แต้ม อันนี้เป็นอำนาจทางการเมืองนะฮะ จะไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่ เอาปฏิบัติการเงียบมากแล้วกัน ก็คือการทำงานนี้เยี่ยม เราจะบวกค่าอำนาจทางการเมืองเนี่ยบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออ ถือว่าโคตรดี เดี๋ยวเราเครื่องบินอันนี้ออกมาก่อนครับ เดี๋ยวเราจะทำการดัดแปลงนิดนึง ส่วนนี้รู้สึกว่าปืนเรานี่เริ่มเกิดแล้วนะ แต่ก็ทดแทนไปได้อยู่โดยการที่เราผลิตทหารออกมา ให้มุสโสเราเนี่ยมี buff อยู่ตลอดเวลานะ อย่าให้ buff เราหายนะ ของมุสโสอะ ถ้าหายคือซวย รู้สึกว่าโรงงานส้มเราค่อนข้างเยอะนะ อ่ะ เรามาดูที่สายลับบ้างครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตส่งไปที่กรุงปารีส รีส รีส อีกอันหนึ่งผมก็ส่งไปคาเรียแล้วกัน จัดไปครับ โอเค ตอนนี้เหมือนเราจะได้ อ่า เราได้เป็นเครื่องบินแบบนี้มาแล้วขับไล่โจมตีเบานะฮะ แล้วก็ เครื่องบินทิ้งระเบิดหนัก อ่า ผมขออนุญาตเปลี่ยนรุ่นเลยแล้วกัน แล้วก็เอามาสามรุ่นเลย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมผลิตแม่งหมดเลย ขอ ดัดแปลงนิดนึง เราต้องดัดแปลงนิดนึงนะฮะเนี่ย อ่ะ รถยนต์ที่เราต้องใช้รุ่นเฉพาะเลย ผมจะใส่เป็นปืนกลหนักสี่กระบอก แล้วก็เครื่องยนต์เป็นสองชั้นฮะ เราจะเอาต้นทุนที่มันถูก ถูกดีไหม ทั้งถูกทั้งดีดีกว่า โดยที่เราผลิตนี้คือมันจะเป็นการผลิตของรุ่นเฉพาะเรือบรรทุกเครื่องบินนะ ผมใส่เป็นพาตาปิโดแป๊บ ใส่ได้แค่เดียว ไม่เป็นไร ใส่เป็นเครื่องยนต์สอง สองเครื่องห้านี่ ดูดีเฉยๆ เอาใหม่แป๊บนึง ใส่เป็นอันนี้เข้าไป เครื่องยนต์สอง แล้วก็การทิ้งอันนี้ดีขึ้น แต่น้ำหนักเยอะขึ้นตาม ไม่เป็นไร เราไม่ซีโอเค เรียบร้อยฮะ แต่ผมเอาไว้บนเลย เพราะเราต้องเอามาใส่กับเรือบรรทุกเครื่องบิน มันจะมีเครื่องบินขับไล่อยู่ไหนอยู่นี่โอเค เดี๋ยวเราต้องผลิตใช้แค่โรงเดียวก็พอครับไม่ต้องใช้เยอะไม่ต้องใช้เยอะนะใช้แค่โรงเดียวก็พอแต่ผมขอลดในส่วนด้านของนี่มาก่อน โอเคโอเค เรียนอย่างอื่นต่อเลยฮะเดี๋ยวรอของให้มันเติมก่อน เดี๋ยวปีสามแปดเอ้ยปีสามแปดแล้วหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้เวลาเลยแล้วสินะเนี่ย แต่อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับรออะไรล่ะ กดอย่างนี้พี่โดนนะพี่พี่โดนร้อยเลยนะแต่ตอนนี้ผมขอเน้นโรงงานเออโรงงานทหารแล้วตอนนี้ถ้าถ้าเราไม่เน้นตอนนี้คือมันจะไม่ทันแล้วนะแต้มเรามีเราทำอะไรก็ได้อิตาลีถือว่าเป็นประเทศที่โกงนะครับแต่ต้องเล่นให้ถูกนะฮะส่วนตัวผมก็บอกผมก็มองว่าผมเล่นไม่เก่งหรอกแต่ผมพอรู้เบื้องต้นไงโอเคครับถ้าไม่มีอะไรผมก็คงเล่น speed ไปก่อน โอเคครับ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์นะฝรั่งเศสเอานโปเลียนนโปเลียนที่หกกลับมา ถือว่าเป็นสายที่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับอันนี้ก็ต้องดูกันอีกรอบอ่าไปดูฝั่งของเยอรมันกันหน่อยดิอ่าตอนนี้สวีเดนมึงเหลี่ยมนะเนี้ยคือมึงไปเข้ากับอังกฤษแล้วเยอรมันน่ะที่มึงไปตั้งฝ่ายเมื่อกี้มันคืออะไรผมขอกดอันนี้ก่อนละกันผมยังไม่ได้กดเลยที่ผมจะบอกไปตอนนี้นะครับเยอรมันอองชุดออสเตรียไปแล้วนะครับตอนแล้วก็ได้ฝ่ายเป็นฮังการีนะฮะที่เข้ามาเป็นพวก ดีกว่า เพราะตอนนี้ไม่น่ามีอะไรละ
เป็นคนเดินดินออยชอบแคปอยู่จริงๆ everything is oh yeah ผมทำจริง no cap โยกันเป็นจ้าจ้า everybody oh yeah สุดท้ายต้องโดนลอยแพบินบินบินกับฟ้าตัวได้ก็ oh yeah กำลังล่าเริง oh yeah สุดที่ก็ใครคว้ามาตะฟัง oh yeah นั่นก็นางฟ้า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 นางฟ้านางฟ้าตัวผมเป็นโจรมันจะสนเอานะเธอถนัดเดินบนฟ้าเพราะถนัดเดินบนม้าแล้วถนัดกบช้าช้าซอยโจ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 อะคิโจตันละลา ไอ้ก็แบดวิงออยเชลนางฟ้ามีจริง everything is oh yeah คือหนึ่งในแก๊งนางฟ้าก็จะไขว่คว้าลันลา oh yeah oh yeah แล้วผมเดินดิน oh yeah เข้ามาทำตาปิ๊งปิ๊งเด็กกระทิง oh yeah ดูกลัวกระทิง oh yeah อันน่าพุ่งชนจริงๆ oh yeah oh yeah ความรักอ่ะจะเกิดขึ้นได้ก็เพราะมีคนสองคน แต่ความรักอ่ะจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้ามีคนสองใจ บาย น้ำผู้ใหญ่มิกซ์ลีนชื่อนี้มีแต่ใจ บิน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 จะไปบินขึ้นไปเย็นนางฟ้าพี่พี่คนจริงเรียกจนน้องอ่อนเพลียจนน้องอ่อนล้าอยากเจ็บที่ยังไม่ยิ้มให้พี่พี่ล็อกเป้าพี่ก็ต้องแดนซี่น้อง friendly ก็มาซีด้วยกันทางแสบทางการโอ้โหจักรจี้ จักจักรจี้จักจักจักรจี้น้องก็ได้สิเดี๋ยวก็ขยี้ใจ
ตอนนี้ตัดมาที่ญี่ปุ่นนะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่า อ่า ญี่ปุ่นไปน่าจะเป็นสายฮิโรฮิโตะนะฮะเนี่ย ไปสายฮิโรฮิโตะไม่ได้ไปสายโทโจนะเนี่ย ดูกันว่าจะตีเข้าหรือเปล่าญี่ปุ่น ตอนนี้รู้สึกว่าของสังคมนิยมเม็กซิโกนะฮะ เปิดกับอเมริกานะตอนนี้สภาพก็คงเละเป็นขี้ยังไม่น่าเหลือ รู้สึกว่าตอนนี้เอ้ยเรือบรรทุกเครื่องบินเรามาอีกแล้วนะสองลำอุ้ยตอนนี้เรามีกี่ลำแล้วเนี่ยห้าลำแล้วนะห้าลำแล้วนะ เออทุกคนจะมาว่าผมเนี่ยเล่นสายเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยแล้วเรือบรรทุกเครื่องบินกากอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะผมอ่ะกำลังจะปฏิรูปกองทัพเรือเออของอิตาลีให้ทันสมัยแล้วก็ก้าวหน้ากว่าชาวบริเตนนะฮะปืนฉีกปลวกขั้นสามตอนแรก ฝ่ายเยอรมันเลยดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะเข้าฝ่ายครับ โอเคครับ ตอนนี้ขอดูด้านแนวสงครามหน่อย ตอนนี้แนวสงครามของโรมาเนียกับฮังการีฮะ ตอนนี้ดันไม่เข้านะ เดี๋ยวผมว่าผมจะเข้าสงครามนะ แต่ถ้าจะเข้าสงคราม ผมขอไว้เป็น อี พี หน้าดีกว่า เราจะมาทำสงครามในโรมาเนีย โอเคครับ ยังไงขอฝากช่องหิวข้าวขาหมูด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้พูดเยอะนะ เพราะอ่าเราต้องเน้นแก้เป็นอย่างๆไปเนาะ อ่า เดี๋ยว อี พี หน้าเอาคงมานั่งจัดการ เอ่อ debuff ขึ้นดี debuff เครื่องบินแล้วก็เรือกองทัพเรือของเรานะโรงงานเราดีขึ้นมาพอสมควรแล้วนะ แต่เออแต่อันเนี้ยมันค่อนข้างแย่นะฮะแต่ด้วยความที่ว่าเรามี buff ช่วยนะมันเลยวิจัยเร็วเป็นปกติอ่าถือว่าเป็นเร็วปกติเลยแล้วแต้มการเมืองค่อนข้างเยอะครับเสถียรภาพร้อยสนับสนุนสงครามร้อยเบนิโตมุสโสลินีแล้วด้วย buff ผู้นำของเราโกงมากๆครับยังไงผมขอฝากนี่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ